สวัสดีค่ะ วันนี้บทความที่อยากจะนำมาพูดคุยกับทุกท่านนะคะ เป็นเรื่อง 8 ลักษณะของคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ หรือที่เรียกว่า Emotional Maturity นะคะ โดยคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์จะสามารถดูแล รับมือกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีนะคะ ด้วยความเข้าใจนะคะ แล้วก็ด้วยความตระหนักรู้นะคะ เท่าทันอารมณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในตัวเอง แล้วก็ในคนอื่นนะคะ ได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีสตินะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาขออนุญาตพูดรายละเอียดนะคะ ของ 8 ลักษณะของคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์มีอะไรบ้างนะคะ ดังนี้ค่ะ 1. รับรู้แล้วก็ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น แล้วก็สามารถรับมือกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสมนะคะ หรือที่เรียกว่ามี self awareness หรือและ self regulation นะคะ มีลักษณะอย่างไรบ้างในรายละเอียดของข้อนี้นะคะ อันที่1คือ ใจเนี่ยจะมีความสามารถในการรับรู้ว่ากำลังรู้สึกอะไรอยู่นะคะ แล้วก็เพราะอะไรจึงเกิดความรู้สึกนั้นนะคะ ซึ่งหลายๆคนเป็นเรื่อง ไม่ยากเลยนะคะ ยิ่งคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีเนี่ยเขาจะมีการฝึกเรียนรู้ รับรู้ เข้าใจความรู้สึกอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ อยู่เรื่อยๆบ่อยๆ จนทักษะด้านนี้ดีนะคะ จึงไม่ได้เป็นเรื่องยากสำหรับคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ แต่ถ้าสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ค่อยได้ฝึกที่จะมีวุฒิภาวะในการรับรู้อารมณ์เนี่ย จะเป็นเรื่องยากได้นะคะ ฉะนั้นอันนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนนะคะ แล้วก็จริงๆพวกนี้มันเป็นเรื่องการฝึกฝนจริงๆนะคะ ถ้าฝึกเรื่อยๆบ่อยๆ ก็จะทำให้ความสามารถของใจในการรับรู้ความรู้สึกเนี่ยเป็นไปได้ด้วย เรียกว่าด้วยแบบดีขึ้นละเอียดขึ้นและลึกซึ้งขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็ข้อถัดไปนะคะของข้อนี้คือไม่เก็บกดหรือไม่ละเลยหรือปฏิเสธความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ คือ บางคนจะมีความเข้าใจว่าอ๋อคนที่มีสภาพคุณภาพใจดีจะต้องไม่ไปรู้สึกแย่ๆหรือรู้สึกเชิงลบอันนี้ไม่ใช่นะคะ คือความรู้สึกเชิงลบเป็นเรื่องธรรมชาติของใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันก็มีเหตุปัจจัยที่มากระทบ เช่นเราไปเจอคนมาด่าว่าเราหรือทำร้ายเราอะไรเงี้ย หรือเราไปเจอเรื่องที่มันไม่ดีอย่างเงี้ย มันก็เป็นปกติมากๆนะคะ ที่ใจจะรู้สึกไม่ดีได้นะคะ ฉะนั้นการที่ไม่รับรู้ก็คือไปเก็บกดมัน หรือไปละเลย หรือปฏิเสธว่าฉันโอเคอยู่ตลอดเวลาเนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่วุฒิภาวะทางอารมณ์ที่เป็นของจริงนะคะ อันนั้นเป็นของเรียกว่าเป็นของปลอมได้นะคะ แล้วก็ตามนี้เลยค่ะ คือไม่พยายามไปบิ้วหรือสร้างให้ตัวเองอยู่อารมณ์ดีตลอดเวลานะคะ คนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ไม่ใช่เป็นคนอารมณ์ดีตลอดเวลานะคะ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะคะ คนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ยเขาจะรับรู้ภาวะอารมณ์ไม่ดีของตัวเองได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้มันเกิดความเสียหายกับตัวเองและผู้อื่นนะคะ แต่การที่พยายามบิวให้ตัวเองอารมณ์ดีสดใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลาเนี่ย อันนี้ไม่ใช่วุฒิภาวะทางอารมณ์แล้ว อันนี้คือการพยายามจะสร้างโลกสวยๆให้ตัวเองไปเรื่อยๆ หรือพยายามคิดบวกที่เขาเรียกว่า toxic positivity นะคะ เป็นภาวะที่คิดบวกแบบเป็นพิษ พยายามบวกจนเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าว่ามันไม่จริง เราพยายามกลบเกลื่อนนะคะนั้นไม่ใช่วุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ ฉะนั้นวุฒิทางอารมณ์ก็คือรับรู้เปิดใจนะคะ ยอมรับทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นทั้งอารมณ์ด้านบวกด้านลบ แล้วก็ไม่ปล่อยให้อารมณ์มา ครอบงำจิตใจนะคะ จนกระทั่งเสียหายนะคะ เช่นไม่ใช่แบบคือความโกรธอย่างเช่นอารมณ์โกรธเนาะเราก็มีสิทธิ์จะรู้สึกโกรธได้เป็นธรรมดานะคะ เวลาเจอเหตุอะไรที่มัน แย่ๆขึ้นมาเนี่ยค่ะ เช่นเราถูกทำร้ายถูกด่าว่าหรือถูกเอาเปรียบอะไรเงี้ย ก็มีสิทธิ์จะรู้สึกโกรธได้เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของใจนะคะ แต่ถ้าคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ เช่นพออารมณ์โกรธเกิดขึ้นก็ไม่ใช่แบบโหระเบิดอารมณ์จนกระทั่งสร้างความเสียหายไปทำเกิดพฤติกรรมรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย จนเกิดผลกระทบเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยก็จะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ ก็คือรับรู้ได้ว่ากำลังโกรธแล้วก็โมโห แล้วก็รู้ตัวว่าตอนนี้อารมณ์กำลังแบบ โมโหมากโกรธมากนะ ฉะนั้นก็เขาก็จะใช้วิธีที่จะแบบ เขาเรียกว่าไม่ action นะคะไม่เข้าไปลุย ในสภาวะที่ตัวเองกำลังโกรธอยู่ เพราะว่าถ้ากำลังโกรธแล้วเข้าไปลุยตอนนั้นก็มีสิทธิ์พังสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาจะมีวิธีรับมือกับอารมณ์ของตัวเองได้อย่างเหมาะสมนะคะ เขาจะเริ่ม action เข้าต่อเมื่ออารมณ์เขานิ่งขึ้นเย็นขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นนี่คือคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เขาก็จะรับรู้และรับมือกับอารมณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสมนะคะ ตอนไหนควรจะ action ตอนไหนไม่ควร action เขาจะสามารถที่จะเลือกได้อย่างเหมาะสมขึ้นนะคะ ฉะนั้นเขาก็คือสามารถรับมือกับอารมณ์ได้อย่างมีสติและหาทางออกได้อย่างเหมาะสมนะคะ ข้อ2คือไม่หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ โดยคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ก็จะแบบยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่แก้ไม่แบบไม่ไปแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเน้นการแก้ไขนะคะ เน้นการแก้ไข ไม่ใช่แบบว่าโทษคนอื่นแล้วโยนความผิดให้คนอื่น แก้ตัวไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ฉะนั้นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เขาก็จะยอมรับได้ว่าอ๋อเขาพลาดไปผิดไปเนาะอะไรที่เป็นเกิดจากเขาเขาจะยอมรับ แล้วก็รับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเองและการกระทำ ที่เขาได้เกิดขึ้นจากเขานะคะ3มีการตัดสินใจที่เหมาะสมนะคะ โดยคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ยจะมีการตัดสินใจที่มีสตินะคะ โดยสามารถแยกแยะระหว่างอารมณ์ชั่วครู่ชั่วคราวกับสิ่งที่สำคัญในระยะยาว คือไม่ได้ใช้อารมณ์ชั่ววูบมาตัดสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นกำลังอยู่ในภาวะโกรธก็ตัดสินไปตามโกรธเลย เช่น เช่นแบบไป ด่าไปตัดขาดอะไรที่แบบจากภาวะที่อารมณ์แบบของขึ้นอะไรเงี้ยแต่พออารมณ์เย็นลงก็รู้สึกมาเสียใจภายหลังอะไรเงี้ยฉะนั้นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เขาจะรู้ว่าถ้าอารมณ์เขาเป็นแบบเนี้ยเขาจะยังไม่ตัดสินใจอะไรเพราะว่ามันยังไม่ได้อยู่ในภาวะปกติของเขานะคะอ่ะฉะนั้นเขาจะรับรู้แล้วก็รู้ว่าเขาควรจะรับมือยังไงและควรจะ action เมื่อไหร่ถึงจะเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าเขาควรจะตัดสินใจตอนที่อารมณ์เขาเย็นลงก่อนนะคะค่อยตัดสินใจสำหรับเรื่องสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกด้านหนึ่งของการตัดสินใจคือพร้อมจะรับฟังทุกความคิดเห็นที่แตกต่างจากตนเองได้นะคะโดยไม่ได้รู้สึกว่าเสีย self หรือรู้สึกกำลังถูกคุกคามนะคะคือเปิดใจเปิดรับได้นะคะกับความเห็นที่แตกต่างกันนะคะ 4เข้าใจและเห็นใจผู้อื่นและมีความเมตตา empathy และ compassion นะคะคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ยเขาจะสามารถเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นด้วยเนาะเนื่องจากว่าเขามีความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของตัวเองใช่ไหมคะเขาจึงสามารถจะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นด้วยเพราะว่าที่สุดแล้วความเป็นมนุษย์มันมีความเหมือนกันในโลกภายใน ทุกคนเป็นเพื่อนทุกข์เนาะทุกคนมีอารมณ์ความรู้สึกได้หมดนะคะฉะนั้นเมื่อคนคนหนึ่งสามารถเข้าใจตัวเขาในอารมณ์เขาอย่างลึกซึ้งเขาก็จะสามารถรับรู้และเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นอย่างลึกซึ้งเช่นกันนะคะเขาเลยจะมีความ empathy มีความเห็นอกเห็นใจมีความเมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้คนนะคะแล้วก็ มีความสามารถในการที่จะรับฟังคนอื่นด้วยความใส่ใจด้วยเพราะเขารับรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะเขารับรู้ได้ว่าการที่มีความเมตตามีความใส่ใจมีการรับฟังผู้อื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีความหมายนะคะฉะนั้นเขาก็จะแบบ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกันเพราะว่าเขาก็รับรู้ได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่มนุษย์ทุกคนต้องการเพราะเขาก็สนใจแล้วก็ต้องการเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ5คือรู้จักปล่อยวางและสามารถให้อภัยได้นะคะโดยคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เขาจะรู้ว่าการเก็บเรื่องแย่ๆไว้มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะคะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าเขาควรจะต้องวางสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วนะคะไป เขาเรียกว่าไปจากใจนะคะแล้วก็จะโฟกัสกับสิ่งที่มีคุณค่าความหมายในปัจจุบันขณะนะคะหรือสิ่งที่จะทำได้จริงในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะและอดีตที่เคยเป็นปัญหาเขาก็จะรู้ว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กว่าคือนำอดีตมาเรียนรู้และเติบโตต่อไปนะคะและส่วนรวมถึงการให้อภัยด้วยเพราะว่าการเก็บความแค้นไว้เข้าใจนะคะเวลาที่ถูกทำร้ายเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่จะรู้สึก เจ็บแค้นเคืองโกรธอะไรเงี้ยมีได้อยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องปกติแต่อย่างที่กล่าวไปนะคะว่าคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เขาก็จะรับรู้อารมณ์ตัวอย่างลึกซึ้งค่ะว่าสุดท้ายแล้วพอแบบอยู่ในภาวะแค้นเคืองเนี่ยสุดท้ายตัวเขาก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ใช่ไหมคะเพราะว่ามันก็ทุกข์ไปวันๆทุกข์ไปเรื่อยๆแล้วบางทีมันก็เผาใจตัวเองไปเรื่อยๆเหมือนกันหรือบางคนกลายเป็นว่าชีวิตทั้งชีวิตพลี พลีชีพตัวเองไปกับเรื่องความแค้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงเรื่องอื่นๆในชีวิตที่ควรจะดีกว่านี้ได้อีกตั้งเยอะแยะก็แบบถูกละเลยไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะหรือทำลายชีวิตตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเรียกว่าไม่คุ้มเนาะอ่ะฉะนั้นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เขาก็จะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าแบกไปก็เผาใจเขา นะคะแล้วก็พอเขารับรู้แบบนี้ได้เนี่ยเขาก็เรียนรู้ว่าเขาก็ควรที่จะอะไรที่เขาควรจะโฟกัสอะไรที่ควรใส่ใจที่เป็นประโยชน์กับจิตใจเขาอย่างแท้จริงจะมีคุณค่าความหมายมากกว่านะคะ อ่ะฉะนั้นก็จะเกิดความปล่อยวางแล้วก็สามารถให้อภัยตัวเองและผู้อื่นได้แล้วก็นำสิ่งที่มันพลาดไปแล้วหรืออดีตที่มันเคยเจ็บช้ำมาเรียนรู้และเติบโตต่อไปเพื่อความวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตที่ดีที่สุดเพราะอนาคตเป็นผลลัพธ์ของวันนี้นะคะ6มีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์จะสามารถรับมือกับคำพูดหรือการกระทำที่อาจจะไม่น่ารักของคนอื่นได้นะคะได้อย่างเหมาะสมคือ เวลาที่เจอคนทำไม่น่ารักคนทำไม่ดียังไงก็รู้สึกไม่ดีได้นะคะเป็นเรื่องปกติแต่ว่ารับมือได้ไม่ถึงขนาดโอ้โหแบบฟูมฟาย พังไปเลยอะไรเงี้ยจากคนที่ทำร้ายเราคือคนอื่นทำร้ายเราเนี่ย ก็ระดับหนึ่งแล้วเนาะแต่ถ้าคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เขาจะไม่ทำร้ายตัวเองต่อนะคะเขาก็จะรับมือกับมันนะคะแล้วก็ เขาก็จะดูแลตัวเองดูแลจิตใจตัวเองเหมือนกำลังแบบเปรียบเหมือนบ้านเนาะกำลังถูกไฟไหม้อย่างเงี้ยนะคะคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เขาก็จะดับไฟก่อนใช่ไหมคะแทนที่จะวิ่งไป หาคนวางเพลิงเนาะแล้วก็ปล่อยบ้านไหม้ใช่ไหมอันนั้นอ่ะมันไม่ปกติไม่มีใครทำอยู่แล้วนะทุกคนก็ต้องรีบ ดับไฟก่อนใช่ไหมคะอันนี้ก็เช่นกันคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เขาจะดูแลตัวเองแบบเนี้ยเขาแทนที่จะวิ่งไปแบบหาคนวางเพลิงไปด่าคนวางเพลิงเนาะซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะบ้านกำลังไหม้ฉะนั้นดูแลบ้านก่อน ให้บ้าน ให้ช่วยกันดับไฟบ้านเหมือนใจเขาเหมือนกันใจเขาก็เหมือนบ้านเนาะไม่ต้องไปวิ่งหาคนนั้นคนนี้ทำเขายังไงกลับมาดูแลใจตัวเองก่อนว่าใจตัวเองตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างและดูแลใจตัวเองก่อนนะคะฉะนั้นอันนี้แหละคือความมั่นคงทางอารมณ์จึงรับมือ กับสิ่งต่างๆที่มากระทบได้ดีขึ้นนะคะเพราะกลับมาตั้งหลักที่ตัวเองก่อน รับมือกับอารมณ์ที่ขึ้นลงได้อย่างเหมาะสมไม่แบบโอ้โหแบบมีพฤติกรรมสุดโต่งไหลไปตามอารมณ์แบบอารมณ์พาไปทางไหนก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ก็จะไม่เป็นแบบนั้นเพราะเขาก็จะรับรู้และเท่าทันแล้วก็คนที่สามารถที่จะมีสติรับรู้อารมณ์ได้อย่างดีเนี่ยเขาก็จะไม่ได้แบบถูกอารมณ์ครอบงำเนาะก็จะว่ารับมือกับอารมณ์ได้ดีนะคะฉะนั้นก็จะสามารถเผชิญกับความกดดันได้อย่างเหมาะสมโดยที่ไม่พังทลายไปนะคะ7มีความนอบน้อมและเปิดใจเรียนรู้นะคะซึ่งอันนี้สำคัญมากมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ โดยคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ยเขาก็จะแบบไม่อัตตาใหญ่โตเนาะไม่แบบโอ้ฉัน คือ แบบ อัตตาแบบตัวตนใหญ่มากอีโก้จัดๆจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะเขาก็จะแบบ เขาเรียกว่ามีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีการให้เกียรติและเคารพผู้อื่นนะคะแล้วก็มองว่า สิ่งใดถ้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นหยิบมาเรียนรู้ก็เรียกว่ามี growth mindset ด้วยนะคะเพราะว่าเขามีความเข้าใจอ่ะพอที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ยคือเขาจะมีความฉลาดในการทางอารมณ์เนี่ยจะเข้าใจนะคะไม่ถูกอารมณ์ครอบงำเพราะจริงๆอัตตาตัวตนใหญ่โตหลายครั้งก็มาจากถูกอารมณ์ครอบงำเนาะ อารมณ์ของความอยากจะแบบใหญ่อยากจะโตอยากจะแบบ แกรนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะฉะนั้นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เขาก็จะไม่ถูกอารมณ์แบบเนี้ยมาครอบงำจิตใจนะคะเขาก็จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีความสามารถในการเปิดใจเรียนรู้ได้ดีกว่าเพราะว่าไม่ได้ยึดติดตัวตนมากไปนะคะ8มีขอบเขตที่เหมาะสมนะคะคือคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์จะรู้จักปกป้องตนเองจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนะคะแล้วก็ไม่อนุญาตให้ใครมาทำร้ายหรือมาเอาเปรียบหรือ มาบงการใดๆอะไรเงี้ยเพราะเขารู้ว่าเขาจะเห็นคุณค่าในตัวเองเขาจะรู้ว่าระยะ แบบระหว่างคนระหว่างกันที่เหมาะสมความสัมพันธ์ของเขากับคนอื่นควรจะประมาณไหนจะกำลังดีนะคะไม่ใช่ว่าคนที่ยอมไม่ใช่วุฒิภาวะทางอารมณ์ไม่ใช่คนที่ยอมให้คนเอาเปรียบไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่แบบคนแบบอยากให้เราทำอะไรก็ทำ แบบยอมให้คนอื่นใช้ไปเรื่อยหรือว่าเอาเปรียบหรือว่าแบบ ถูกหลอกใช้หรือหาผลประโยชน์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเขาจะไม่เป็นแบบนั้นเขาก็จะรู้จักว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมกับคุณค่าของเขาด้วยนะคะไม่ใช่แบบปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะคะหรืออยู่ในความสัมพันธ์เป็นพิษก็ปล่อยให้คนมาเป็นพิษใส่เราไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ปกป้องไม่ดูแลตัวเองเลยจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะเพราะเขาคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เขาจะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็จะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะฉะนั้นเขาก็จะดูแลตัวเขาอย่างเหมาะสมนะคะกล้าที่แสดงความเห็นนะคะในแบบที่เหมาะสมโดยการแชร์ความเห็นได้ความรู้สึกได้ความต้องการของตัวเองได้นะคะโดยที่ไม่ได้ออกเป็นแนวก้าวร้าวหรืออะไรเนาะแต่ก็เป็นในการ I message อะค่ะแชร์ I message คือแชร์มุมของความคิด I think อะไรI want ฉันต้องการอะไรและ I feel ฉันกำลังรู้สึกอย่างไรสามารถแชร์ได้นะคะ แล้วก็เขาเข้าใจ boundary ของคนอื่นด้วยฉะนั้นเขาจะไม่เข้าไปก้าวก่ายไม่เข้าไปควบคุมไม่เข้าไปบงการไม่เข้าไปวุ่นวายกับคนอื่นอะไรเงี้ยเพราะเขาก็เคารพไงเคารพตัวเขาแล้วเคารพคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะฉะนั้นนี่คือ8ลักษณะของผู้ที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะขออนุญาตทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ1ก็คือเขาจะมีความสามารถรับรู้และยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางด้านบวกและด้านลบที่เกิดขึ้นได้ตามจริงและรับมืออารมณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสมนะคะ2ไม่หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบนะคะ และ3มีความสามารถในการตัดสินใจที่เหมาะสมนะคะ4เข้าใจและเห็นใจผู้อื่นและมีความเมตตานะคะ5รู้จักปล่อยวางและสามารถให้อภัยได้นะคะ6มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนอบน้อมและมีความเคารพคนนะคะทั้งตัวเองและคนอื่นแล้วก็เปิดใจเรียนรู้ด้วยและ8มีการเข้าใจความสัมพันธ์และขอบเขตที่เหมาะสมนะคะจะไม่เปิดให้คนมาไม่อนุญาตให้คนมาทำร้าย มาเอาเปรียบแล้วก็ตัวเขาเองก็จะไม่เข้าไป ทำร้ายหรือไปก้าวก่ายคนอื่นเช่นกันเพราะว่าเคารพในพื้นที่ของกันและกันนะคะ ก็ขออนุญาต ได้แชร์บทความนี้ กันนะคะและท่านไหนมีความคิดความเห็นอย่างไรก็ขออนุญาตเรียนเชิญได้แบ่งปันกันนะคะ อยากให้สังคมตรงนี้เป็นสังคมการเรียนรู้นะคะฉะนั้นถ้าท่านมีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากภาวะที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ก็ ร่วมเรียนรู้ร่วมแบ่งปันกันได้เลยนะคะแล้วก็ตอนท้ายขอสรุปตอนท้ายนิดนึงนะคะเพื่อย้ำอีกนิดนึงว่า2ประเด็นนะคะคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่แบบไม่โกรธไม่เศร้าไม่ผิดหวังไม่เจ็บปวดหรือไม่มีอารมณ์ด้านลบใดๆเลยไม่ใช่นะคะมีได้เป็นปกติตามเหตุปัจจัยนะคะแต่เขาสามารถรับมือกับอารมณ์เหล่านี้ได้อย่างมีสติ อย่างมีความเท่าทันแล้วก็เรียนรู้นะคะเรียนรู้มันอย่างที่ เพื่อความเข้าใจตัวเราอย่างลึกซึ้งแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลนะคะ พร้อมกับเขาจะมีเครื่องมือหรือเป็นตัวช่วยทางใจที่เฮลตี้มากๆคือ1สติ2สมาธิและ3ความเมตตานะคะ โดยการมีสติการมีสมาธิและมีความเมตตาของใจเนี่ยจะเป็นใจที่คุณภาพดีเนาะฉะนั้นถ้าเขามีสติมีสมาธิและมีความเมตตาทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะนำมาซึ่งคุณภาพใจที่ดีแน่นอนนะคะคุณภาพใจที่ดีจะช่วยส่งผลให้คนคนหนึ่งมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่เหมาะสมนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังกันนะคะถ้ามีคำพูดใดทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ